สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะแชมพูแล้วก็ bgn เนี่ยก็จะมาตอบคำถามที่หลายๆคนน่าจะเคยสงสัยกันมาก่อนแน่ๆเลยค่ะ ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเกมที่เราเลือกมาเล่นเนี่ยมันยากหรือว่ามันง่ายยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามนั้นกันค่ะ ก่อนอื่นขออธิบายก่อนว่าบอร์ดเกมเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของการเรียนรู้กฎในการเล่นเกม แล้วก็การทำความเข้าใจระบบเกม สไตล์การเล่นวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือการใช้มือในการ manual แล้วก็หยิบจับของต่างๆเอาเอง ดังนั้นมันก็จะมีความยากในการที่จะเรียนรู้เกมอยู่ ซึ่งความยากตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราเกิดอาการหนักสมองขึ้นมาไอ้ความหนักสมองเนี่ยแหละค่ะที่เราเอามาใช้วัดความยากในการเล่นบอร์ดเกมค่ะ โดยมันจะมีคำของมันอยู่ค่ะคำคำนั้นก็คือคำว่า weight เกมค่ะ weight เกมเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเกมกล่องเล็กก็จะมีน้ำหนักเบาถือง่าย หรือว่าแบบเกมกล่องใหญ่มันจะหนักยกไม่ไหวอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ว่า weight เกมในที่เนี้ยก็คือความหนักสมองค่ะ โดยมันจะมีเว็บไซต์ค่ะ ชื่อว่า Board Game Geek เว็บไซต์นี้ค่ะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มี user ใช้งานกันหลากหลายจากทั่วโลกค่ะ เข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกมต่างๆ ที่ตัวเองเล่นค่ะ โดยก็จะให้ข้อมูลเกมที่ตัวเองเล่นน่ะมี weight ประมาณเท่าไหร่ค่ะ โดย weight ที่เขาจัดกันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ weight 1จนถึง weight 5ค่ะ ก็คือเริ่มจากเล่นง่ายมากๆ แทบไม่ต้องใช้สมองเลย ไปจนถึง weight 5ที่เล่นยากแล้วก็มีความซับซ้อนขึ้นมาค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ เริ่มจาก weight 1ค่ะ เกมที่อยู่ใน weight 1เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่เบาๆ ไม่ต้องใช้สมองไม่ซับซ้อน แล้วก็แบบปล่อยจอยหัวใสได้เลย ตัวอย่างเกมใน weight ประมาณนี้ค่ะ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็จะมีตั้งแต่ Werewolf ค่ะ CS5 Cascadia ที่เป็นเกม puzzle ก็อยู่ใน weight 1เหมือนกันค่ะสำหรับเกม weight 2ค่ะ ก็จะมีความยังเล่นง่ายอยู่ แต่ว่ามีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ จะต้องทำความเข้าใจกฎมากขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็มีความคิดความท้าทายมากขึ้น ยกตัวอย่างเกมที่อยู่ใน weight 2นะคะ ก็จะมีบ้านสยองจ้องทรยศค่ะ เกมนี้ก็เป็น weight 2เหมือนกัน หรือว่าเป็นเกม Catan ค่ะ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะ แล้วก็เกม Wingspan ค่ะสำหรับเกม weight 3ค่ะ ก็จะมีการวางแผนมากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ความคิดมากขึ้น แล้วก็มีระยะเวลาในการเล่นนานมากขึ้นค่ะ บางเกมอาจจะนานถึง 2 หรือ 3 ชั่วโมงขึ้นไปเลยก็ได้ ตัวอย่างเกมที่อยู่ใน weight 3นะคะ ก็อย่างเช่นเกม Dune Imperium ค่ะ เกม Nemesis หรือว่าเกม Ark Nova ค่ะ สำหรับเกม weight 4ค่ะ ก็คือบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากค่ะ ไม่เหมาะกับมือใหม่เลย แล้วก็มีความซับซ้อนค่ะในการที่จะต้องเรียนรู้กฎเกม แล้วก็ในการเล่น แล้วก็รวมถึงการเอาชนะด้วย weight ประมาณนี้ค่ะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานในการเล่นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเกมที่เคยทำ How to Play ในช่อง bgn ก็อย่างเช่นเกม Spirit Island ค่ะ เกมนี้ก็จะมี weight ยากถึง 4 เลยทีเดียวค่ะและสุดท้ายค่ะ weight 5 ก็จะเป็นเกมที่บอกเลยว่ายากมากค่ะ เรียกว่าเป็นเลเวลตันและก็คือยากที่สุดในหมู่เกมทั้งหมดค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือวิธีการดูว่าเกมนั้นค่ะเล่นยากหรือว่าเล่นง่ายยังไงค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำข้อมูลที่เราพูดไปทั้งหมดเนี้ยเอาไป เลือกเล่นเกมได้อย่างถูกอกถูกใจนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง bgn Squad ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย